สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทองคำสวัสดีครับหน่อยเสียงเออเสียง ครับไว้เสียงหน่อย
โอ้ดูค่ะแม่แม่โอ
ขากล้วยแล้วขากล้วยขากล้วยก่อน
้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีแล้ว สวย
ครับ
สวยสวัสดีสวยขากล้วยเลยขากล้วย
ไม่เอา
แมวแมวแมว สวยขากล้วย
สวัสดีขากล้วย
เออเอ
เออขากล้วยเออ
เอ
อ
เออเออเออ
อนี่ค่ะแม่แม่
สวยสวยสวย
เออสวัสดีครับสวยครับเอ
นักเรียนนะคะนักเรียนตัวโตของเรานะคะ
อครับ
สวย
ครับเองขายเอ
สวย
เออโอ
อเออเออ
สวยสวยสวย
้เก่งมากค่ะแม่แม่
สวยอีกเออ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 จำ
เออ
นักเรียนของเราเก่งมากค่ะ
เออเออลูกมาจำ
วันที่สองนะคะ
วันที่สองครับมาถึง
ไม่คิดว่า
มา
ไม่คิดว่าจะ
มาถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับ
เออรวมไปแล้วก็ถึงชั่วโมงเนาะ
โอ้ไอคิว
มาถึงชั่วโมงครับผมเมื่อวาน
ไอคิวไอคิวสูงมากค่ะ นักเรียนคนเก่ง
เออเก่ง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 
ไม่ไม่คิดว่าทองคำจะเรียนเก่งขนาดนี้ดูค่ะแม่แม่
สวัสดีครับ
เนี่ยค่ะ
สวยวันนี้สวยวันนี้สวยขากล้วยไว้
ขากล้วย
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 ขาขา
ขากล้วย
ขาเออเออ
ขากล้วยเออ
สวัสดีขากล้วย
เออสวยขากล้วย
ขากล้วย
สวย
ขากล้วย
ขากล้วยขา
ขากล้วย ขากล้วย
ขากล้วยตามเออตามเออ
เวลาเข้าโรงเรียนก็ต้อง save ความปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช้างพลายนะคะมี
ขากล้วย
สวยขากล้วย
งาด้วยนะคะ
เอ
เอ
โอ้
อเนี่ยเออสวย
อ
ดูค่ะนักเรียน
เออ เอออีก
สวยสวย
เก่งมากค่ะ เก่งมาก
เอออีก้
โอ สวยเลย
สวยสวย
เอ
สวย
อเออเนี่ยเออสวยเออเออเออตามเออ
อ่ารางวัล
เออ
เออเออกูทางที่ครับ เออ
เออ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 จำ
สั่งเลย
อ่ะ
สั่งเลยแต่เนี่ย
อ่ะสร้าง
จำเขาดิสวย
จบเลย
สวย ขากล้วย
เฮ้ย
<laughs>
มาเอา
ไอ้ชื่อไอ้ไว้จำอีกทีนี่สวย
เฮ้ย เฮ้ยครับเว้ย
เขาดิสวยขากล้วยขาขาขา
อากล้วย
ครับเว้ยเออ
เออขาเออขาเออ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  เออสวยสวย
เฮ้ย
เออเออเออสวยสวยสวยเอ
เออ
อเออเออ
จางหน้ามือครับ
จำเออ เอ๊ะได้ ดีไอชื่อนะ
เออ
สวยสวยสวยเอ
อีกเออ
อ สวยดีสวยสวัสดีสวยเออ
เออสามครั้งพอแล้วสามครั้งก็สุดยอดสวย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 เก่ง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 
เออจำเออจำเออ
แน
จำเออจำเออ่
เป็นแน่เป็นแน่เออเป็นไงเออเก่ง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 เออจำจำเออ
เก่ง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  เออเออเออ
จำเออจำจำจำเออจำเออ
จำ จำจำจำเออจำเออเออ เออ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
อ่าสวัสดีสวย
เก่งมากค่ะนักเรียน
สวยขากล้วยขากล้วยด้วย
นักเรียนคนเก่ง
เอ
สวยสวยเ
ดูค่ะ
อ
ออ
สวยมาก
สวยสวย
สวัสดีค่ะกล้วย
สวยสวย
ว่า
อืม
สวยครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเออ
เอ อ ว่าเออ
จำเออจำ
อืม
ว่าแบบกันระยะ
จำเออจำ
สวย
เองนะจะ
เออจำ
สวย
โทษ
เออเขาเขาจำเออจำ
มากค่ะต้องสั่ง สั่งเป็นระยะ
ว่าว่าแบบกันระยะละนี่
เออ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 
สวัสดีสามครั้งนะคะขากล้วยสามครั้ง
ว่าแบบกันระยะอย่าว่า ว่าแบบระยะ
เออจำ
จำเออจำจำเออจำเออจำเออเป็นไงเออจำจำจำ
จำจำจำ จำจำเขาเออจำจำเออ
ชินกับ
เออเก่งเก่งแล้วเก่งแล้ว
จำเออจำเออจำเออจำเอ
อ่าอาจารย์จำโปะด้วยนะ
อ
แล้วเก่งแล้วเออ
คะเพราะว่าทองคำนี้ถ้าเคยเห็นนะคะ
เออ
แล้วก็เคยได้กินด้วยนี่จะ
เออ
ได้แล้วได้แล้วเก่งแล้ว
สวัสดีสวย
จะจำนะคะจำง่าย
สวัสดีสวยขากล้วยไว้ขากล้วย
เอ
ดูค่ะ โอ
เอ้
ย
อไม่
อ
สวยจังเลย
ได้ทำอะไรเลยครับไม่
สวยสวยสวย
โอ
ไปอีก
ส้วย
ย
เอออีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
เออเออ ขาขาสวัสดีสวยสวัสดีสวย
ครั้งหนึ่ง เออ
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 ครูก็ลุ้นอาจารย์ก็ลุ้น
จำจำจำเออจำเออจำจำเออจำ
โอ้ยทำไมรออย่างนี้เนาะ ทองคำ
จำเออจำเออ
ทำทำทำ
รูปงามนามก็เพราะ
เออ
เก่งด้วย
เก่งเก่งนะเก่ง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 แน่
เออเก่งเก่ง เออเออเออ
สองวันนะคะ แม่แม่
เออ
ไอคิวสูงมาก
เออ
ว่าได้อาจารย์ดีนะคะ การฝึกช้างที่มีเทคนิคนะคะที่การฝึก
จำเออจำจำเออจำเออมา มา มาสวัสดีสวยสวัสดีสวยขากล้วยขากล้วยเอ
เ
ดูค่ะ ดู
อ
อ
เออเออเออ
อบอกค่อยๆบอกค่อยๆกัน
อ่าสวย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 เอีอเออ
ระยะกันระยะ อ กเออเอาอีกครั้งหนึ่งลูก
สวัสดีสวยสวัสดีสวยสวัสดีสวยเออ
อีกครั้งหนึ่งเอาเออเออ
โอ
เออ้จำจำเออจำเออจำ จำเออจำเออจำส่งคำเออจำเก่งเก่งเก่ง
เก่ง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 สุดโลเก่งมาก
เก่งเก่งจริงเลยเก่งจริงเลยนักเรียนเก่งจริงเลย
นักเรียนของเราเก่งมากค่ะเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก เออเออ
คุณครูไม่ปวดหัวเลยนะคะ คุณครูนี่นั่ง อ่า นั่งสอนนะคะ <laughs> เก่งมาก
ความสำคัญจากการ
ฮะ
คุณครูว่าเก่งมาก นักเรียนเก่งมากเพราะว่าได้อาจารย์ดี
สวย สวัสดีสวยขากูด้วยขากูด้วย
ขอบคุณครับเออ
เออ เออสวัสดีครั้งที่หนึ่งอ่ะสวัสดีครั้งที่สองสวยสวยเอออ่ะสวย
เออครั้งที่สาม
ครั้งที่สามสวยสวยสวยอีกสวัสดีสวยเออ
อีก เออจับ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 
โอ้ยเก่ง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 
อ่า
จับเออ
เก่งจริงเลยเก่ง
จับ
เก่ง
จริงเลย
เออ
ค่ะเก่งจริง อาจารย์
จับเ
นักเรียน
เออจำเออจำ
ออจับเออจับเออเออ
คุณพ่อ
เออจำจำ
เออเออจำจำ
แล้วก็นี่ผู้ให้รางวัล
จำแน่จำแน่จำแน่เอ้ย
เออสนุกเออจำเออไปตามสลับตัวแหละเออ
เออ เออจำเออจำเออ
แต่ว่าเขาเป็นอารมณ์ดีก็จะสะบัดหูนะหัดง่าย
อ่า หัดง่าย
แต่ว่าหูตึงแล้ว
<laughs> เกาหัว
แปลว่าบึ้น
ถ้าถ้า
เออต้องระวังตัวครับเล่นแน่
ถ้าหูตึงแล้วคือครูเกาหัว ถ้าสะบัดหูนี่ครูยิ้มแฉ่งนะคะ ครูยิ้มแฉ่ง
ถ้าว่าหูกลางแล้วระวังครับระวัง
อืม
ฮะสวัสดีสวยเลย
อารมณ์เขาดีครับอารมณ์เขาดี
สวัสดีสวยขากล้วยขากล้วยอีกขากล้วยด้วยเอ
เอออีก
อ สวัสดีสวยสวยเออเจ้าที่สวยเออ
เอออีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีสวยสวัสดีสวยเออโอ
เออเฮ้ยจะโยก้ว่าอะไรโยกแล้ว
ยเก่ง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 
เออ
เขารู้โยก
รู้
เก่งเก่ง
แล้วครับ
รู้จังหวะโยกนะคะ
แล้ว
รู้จังหวะ
เอ
เออจำ
โยก
อเออ
จำเออจำเออ
เก่งมากเลยทองคำ
เขารู้โยกแล้วครับรู้โยกแล้วเออ
จำจำเออจำเอ
ภูมิใจมากดีใจ
เห็นแล้ว
อจำจำ
มากค่ะแม่แม่
จำเออจำจำเออจำจำเออ
จำจำจำเออจำ เออ
โยอีกโยอีกสวัสดีคร
สวัสดีสวยสวัสดีสวยครั
บัผมขอตังค์มาพันหนึ่ง
บเอ อ
อ่า <laughs> เก่งแท้นักเรียนนะคะ
จำเออจำ จำทองจำ
ขอพันหนึ่งครับขอพันหนึ่งคุณแม่
เก่งจังเลย <laughs> เก่งจังเลย
ค่าอาหาร ไอโยแล้วครับ
อืม
เออจำจำ
รู้จัก ย่อตัวแล้วนะคะ
จำจำจำเออจำทองจำเออจำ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 เออจำจำจำเออจำเออจำ
เออจำทอง เก่งมากเก่งมากเลยพ่อพลาย สุดยอดเลย
เออเออจำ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 มา เออ เอาดิสวยเอาดิสวยขากล้วยด้วยขากล้วย
เว้ยเออขอบคุณว่าเออครับอีกข้างนึงลูก
กล้วยกล้วยเออเออสวยสวยย่อสวย
ไปอีกไปอีกข้างนึง
ขาย่อสวยขากล้วยย่อสวยเออ
เอออีกเอออีก
สวยสวยสวย
อีก
ย่อสวยเออ
ครับเออเออเก่ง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 
เออจำเออจำเออจำเออ
เก่งเก่งแหละเก่งแหละเออเป็นไงเป็นไงเป็นไงเออ
เออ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  เออ
เก่งเออเก่งเออเก่งเออเออจำจำสมองเลยจำจำเออจำ
เออจำเออจำเออ เออ เออ
ค่ะ ต่อไปก็จะให้ควานจำโปะนะคะ
เอา
ขึ้น
สวัสดีสวยขากล้วยขากล้วยด้วยสวยเออสวยเออสวยเออสวย
ขี่คอนะคะ แล้วก็ให้ควานเลนสั่งอยู่ข้างล่าง
เออสวยเอ
เพราะว่าเวลา
อ
ขี่
สวย
ควานก็จะสั่ง
สวย
สูงไอ้สูงเนี่ย
ที่อยู่ข้างบนสั่งได้นะคะ
อีกเอ อเออ
เก่งมากค่ะเก่งมาก
เออ จำจำ เออจำเออจำเออ
เพราะว่าสั่งอยู่แต่ข้างล่าง เขาทำ ถ้าอยู่ข้างบนสั่งเขาก็จะต้องทำด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือควานสั่งอยู่ข้างบน
เออ
อาจารย์
สวัสดีสวยสวัสดีสวยขากล้วยด้วยขากล้วยขากล้วยด้วย
สวัสดีค่ะกล้วย
เออ
ครั้งที่หนึ่ง
เออ สวยสวยสวยอีกเออ
ครั้งที่สอง
อีก
ครั้งที่ส
สวย
คร
าม
สวัสดีสวยอีกสวัสดีสวยอีก
ับ
ครับ
ครั้งหนึ่งเออ
เอ อจำเออจำเออจำ
เออเออ
รางวัลรางวัลคนเก่ง
เออ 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 เออจำเออจำ
อ้อยนะคะอ้อย
เออ
แล้วก็ได้มันแก้วจากคุณพี่พิมพ์นะคะ
เออ
มองฟัง
อ้อยก็ปอกเปลือกนะคะ จะได้กินง่ายๆ อ้อยที่แม่ๆนะคะสนับสนุน
สวัสดีสวย สวัสดีสวยหักไว้ด้วยเออเออเออ
สานฝันปันรักนะคะ
สวยอีกสวยอีกสวยอีก
สูง
สวยอีกเออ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  สวยอีกสวยอีก
สูงสูงไหนสูง
สวยอีกสวยอีกเอ
สูงสูง
อขากล้วยขากล้วยด้วยขากล้วยเออสวย
ต่อไปจะให้กินอาหารข้างบน
เ
เอ
นะคะ
ออ
อเออเออ
เพราะว่าเขาจะได้ยกมือ
ครับอีก
สวยสวย
ด้วย
ครับอีกเออเอาครับอีก
เออ ขาอีกสวยย่อสวยเออ
เออ เออฮะตัวสูง
ดู
เออเนี่ย
เออ
ค่อยๆเป็นค่อยไปอ่า
เออ เออ
จำเออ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 
เออ สวยสวยขากล้วยด้วยสวย
อ่า คือ
ขากล้วยเออ
ควาญจำโปะแค่นั่งนะคะ นั่งเฉยๆนะคะไม่ได้หนีบคออะไรนะคะ
ย่อสวย สวยสวย สวยสวยสวยเอ
คนที่สั่งคือควานเลนค่ะ
อ สวยสวยสวย
อ่า
เออ
อ่า เพราะว่า
จำจำ
เออ
ต่อไปควานเลนนั่งข้างบนคือสั่งสั่งได้เลยนะคะ
จำจำเออจำจำ จำจำเออจำเออ
ตอนนี้คือ ควานอยู่ข้างบนสั่งได้ค่ะ
เปิดอยู่
มีเสียงเพลงแววมานะคะ ฟังเพลง อ่านี่ค่ะ
สวย สวย ขากล้วยด้วยขากล้วยขากล้วยด้วยเออ
ควานเลนสั่งค่ะควานเลนสั่ง ควานเจมโปะนั่งนะคะ นั่งธรรมดาไม่ได้ทำอะไรนะคะ
สวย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  เออสวย
เพราะว่าถ้าควานเจมโปะ
สวยสวย สวยสวยเออ
สั่งนี่คือเขาจะฟังควานจำโปะนะคะ ไม่ได้ฟังควานเลน อ่า เดี๋ยวให้ควานเลนสั่งนะคะ สั่งปากเปล่านะคะ
ขากล้วยเออสวยสวยอ่ะ สวยสวยเออ สวย สวย
เยอะนะเสียงหนึ่งเยอะ
เออ ออกเสียงด้วย เออ โอ้ดูอาจารย์ถูกใจ
เออสวยๆออกเสียงเลยว่ะ
ออกเสียงด้วย ออกเสียงด้วย เออ เก่งแท้ นี่ลูกชายใครเนาะ นี่เก่งจังเลย โอ้ ภูมิใจมากเลย มีออกเสียงด้วย
เออ อ่ะสวัสดีสวยสวัสดีสวยขากล้วยด้วยขาขากล้วยเออเออ
โอ้ ขากล้วยด้วย
ฟังให้ฟังให้
สวยสวยเออ
เอ อ ขากล้วย
สวย
อ่ะ
สวยสวยเออสวยเออ
เออ โยกแล้วนะคะ แม่แม่โยกด้วย
โอ้ที่สวยสวยสวยเอ
เอ
อ
อ โอ้
ไป
จำเออจำเออจำเออ
ออกเสียงด้วย ออกเสียงด้วย
จำเออ
ไอ้ว่าบุญแล้วมันต้องไอ้
เอาดิสวย
อ่ะ
ตัวไม่โดนอะไรจ่าเลย
อีกครั้งหนึ่ง
สวยสวยขากล้วยด้วยขากล้วยขากล้ว้ย
โอ สวยเลยยกโอ
สวยสวยสวยเออสวยอีกสวยอีกเจ้าที่สวย
้ ยอสว
เอ อ
ย
สวยอีกสวยสวยอีกเอ
สวยอีก เออ
อ
โอ
เออจำจำเออจำจำเออจำ
้
ไปสอง
จำเออจำแล้วเอ
อ่า เก่งค่ะเก่ง
อ
อ่า ได้รางวัลสองครั้ง
เออ
อ่ะครั้งเดียวครับจบทำสวยๆด้วยเพราะ
ฮะ ถึงมาด้วยบ่
ไม่ต้องเออไม่ต้อง
เอาเลยครั้งนึงเอาครั้งนี้
อ่าอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้สวยๆเด้อครับคำแสนสวยๆลูกสวยๆ
สวยเลยทำด้วยสวยด้วย
อ่า อีกครั้งหนึ่ง
นี่สวยวันนี้สวยขากล้วยด้วยขากล้วยขากล้วย
ขากล้วยด้วยขากล้วยด้วย
เออสวยเออสวยเอ
เอ
เออ
อ
อ
อีก
สวย
ช่วยอีกเอ
สวย
อีก
อ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีสวยสวัสดีสวยเอ
เอ
เอ
อ
อสวยเออสวยเออ
อสวยสวย
พอจบ จบการเรียน
เออ
<laughs> อ่าวันนี้ก็
อ่า อ่าเอาแค่นี้ก่อนเนาะ
สำหรับวันนี้ค่ะ เรียน พอแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้
เอาวันละชั่วโมงวันละชั่วโมง
<laughs>
ครับผม
ดีแล้ว
ก็ ก็เก่งขึ้นตามระดับนะครับผมนี่ก็เก่งขึ้นไปเรื่อยครับผม
เก่งเกือบ เก่งแบบว่าเก่งสุดยอดเลยนะคะ
ครับผม
เก่งสุดยอดเลย นักเรียนคนเก่ง
ไอคิวดีมากไอคิวดีมากครับผม
ไอคิวสูงค่ะ ไอ คิว สูง
ครับผม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ กดฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับก่อนครับครับก่อน เออสูงกว่าสูงชันสูง กว่าสูงชันเลย
ครับ
เอ
สวยสวยเออ
ครับครับครับ
เอ
อ
ครับอีกครับ
อ
ครับอีกครับอีก เออ
เออไม่เรียกไผ่เยอะเออ
เก่ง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 
เก่ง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 
ไวเลย